มาเบิ่งอันดินอยู่อันร้านอันอีโก้พี่น้องค่ะ ดิน เห็นบ่อยู่พุ้น 4 ถุง 99 ย่างมาเบิ่ง แล้วก็สิเข้าไปข้างใน ก็สิไปหาเลือกเบิ่งอัน เทื่อมีดอกไม้กับอันพริกผักไปจั่งซั้นล่ะพี่น้องค่ะ แน่ ไปเฮาเข้าไปเบิ่งว่าเขามีหยัง โอ้ย <laughs> จ้า ฮอดแผนกอันต้นไม้แล้วพี่น้องคะ เขามีบักพริกเนาะพี่น้องค่ะ มะพริกแล้วก็บักพริก <laughs> มะพริก กับต้นมะเขือเทศพี่น้องค่ะ กับผัก ผักหยังอะ ผักชีบ่ ผัก อันนี้บ้านเขาพี่น้องค่ะ จ้า มีต้นอะไรนะ สตรอเบอรี่ด้วยนะจ๊ะพี่น้องค่ะ โอ้ย ต้นดอกไม้หลายหลายพันธุ์เนาะพี่น้องค่ะ ช่างอ้อยเลือกกัน เอาต้นดอกพริกก่อน เลือกต้นดอกพริกก่อน นี่พริกเนี่ย เอาต้นนี้พี่น้อง โอ้ย ได้แล้วพริก ทอดนะคะเนาะ
Ja, klar nu.
อ๋อ รอดเลย <laughs> มะเขือเทศพี่น้องค่ะ เอาจากต้นก่อนนะ มะเขือเทศเอาไปปลูกเนาะ จักพันธุ์หยังเอาโลดพี่น้อง อันนี้อีกพันธุ์หนึ่งพี่น้องค่ะ แม่นพริกจินดาบ้านเฮาบ่ ก็จะเอาไปเหมือนกันนะคะ เอาพริกหวานไปนำพี่น้องค่ะ
Har vi handtvål hemma?
ได้มาแล้วจ้า ซื้อออกมาแล้วได้ดอกไม้ แล้วก็บักเขือเทศ แล้วก็บักพริกพี่น้องค่ะ พริก 3,000 4,000 บักเขือเทศ 2,000 พี่น้องค่ะ ถุงน้ำกับอันนี้พี่น้องค่ะ แล้วก็สิไปเอาอันพุ้นละทางพุ้น ไปเอาดินพี่น้องค่ะ Kan du rasta här för det eller?
Kan lägga in blommor och grejer.
เอาอันต้นไม้ไว้ในรถก่อนนะจ๊ะ แล้วก็สิถอยรถไปเอาดินทางพุ้นเนาะค่ะเนาะ 4 ถุง 99 โครนพี่น้องค่ะ ได้แล้ว มื้อนี้ก็มีเวียกเฮ็ดแล้วได้บาดที่พี่น้องค่ะ ปลูกดอกไม้ แล้วก็ปลูกผักเนาะพี่น้องเนาะ ได้เวียกแล้วสร้างไว้ก็ได้ อ๋อ เชื่ออินที่กัน ไปจ้าพี่น้องค่ะ ได้เวียกแล้ว ไปจ้า ได้เวียกแล้วมื้อนี้ ไปหาปลูกผักปลูกดอกไม้แล้วมื้อนี้พี่น้องค่ะ แดดดี ก็เลยดูได้มัน ไม่อยากได้อันดินถืกก็มาซื้อนี่เด้อค่ะ อะไรนะ อีโก้เนี่ย อีโก้ 4 ถุง 4 ถุง 99 โครนพี่น้องค่ะ ผักกะถืกถืกได้มาหาไหนมาพริกนั่น พริกต้นละ 24 24 โครนพี่น้องค่ะ ต้นบักพริก ใครก็สิไปอัน เพาะปลูกเองเนาะพี่น้องค่ะ ปีว่างหันนี่ปลูกเองเนาะ เพาะไว้ มีแต่ดอก บ่ได้กินฮอดหน่วยพี่น้องค่ะ <laughs> หนาวมาพามัน หนาวมาพาหล่อนๆ ก็เลยเหี่ยวตายซ้ำ <laughs> บ่ได้กินฮอดบักพริกพี่น้องเอ้ย ปีว่างหั้นปลูกไว้ ก็เลยว่า โอ้ ปีนี้ซื้อมาปลูกดอกว่าซั่น มันจั่งสิได้ทันกินน่ะนะ ปลูกซ้า ปีว่างหั้นปลูกซ้า ปีนี้สิได้กินบ่ ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องค่ะ ซื้อบักพริกปลูกเนาะ ไปจ้าพี่น้องค่ะ มื้อนี้ได้เวียกแล้ว ไปหาปลูก ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ้าพี่น้องค่ะ เป็นกำลังใจให้สาวน้อยค่ะพี่น้องค่ะ บ๊ายบาย
Här var mycket grus.